สเปคหน้าจอกับเซ็นเซอร์กล้องใหม่ OnePlus แปดที สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern sansern นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า OnePlus เจ้า OnePlus แปดที เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ Official Rumors ล่าสุดหลุดออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมจะใส่ทุกอย่างนะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่คนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งก็ถือว่าหลังจากสเปคนะครับต้องเริ่มต้นนี่ต้องขอขอบคุณทาง Android Central ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยที่เขาปล่อยเจ้าตัวสเปคของหน้าจอของเจ้าตัว OnePlus แปดที ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เรารู้ว่าสเปคของหน้าจอเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ส่วนในเรื่องของช่วงเวลาเปิดตัวก่อนนะครับ ช่วงเวลาเปิดตัวเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาระบุกันมาว่าจะอยู่ในช่วงของประมาณปลายเดือนนี้ถึงช้าสุดเนี่ยก็คือเป็นช่วงของต้นเดือนหน้านะครับสำหรับคนที่เก็บตังรออยู่เนี่ยอีกไม่นานแล้วนะครับไม่ถึงเดือนแล้วตอนนี้นะครับเรามากลับมาคุยกันในเรื่องของสเปคหน้าจอดีกว่าเจ้าสเปคหน้าจอที่หลุดมาตอนนี้เนี่ยนะครับ เขาระบุมาว่าจะเป็น เริ่มแรกเลยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัว High Refresh Rate นะครับปีนี้เนี่ยมือถือเรือธงต้องมีหมดนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยใช้ High Refresh Refresh Rate นะครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ refresh rate เลย มาพร้อมกับเจ้าตัว โอ แอล อี ดี Screen นะครับแล้วก็เจ้าตัวขนาดของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วนะครับซึ่งถามผมเนี่ยตอนนี้เนี่ย มือถือหลายๆรุ่นเนี่ยพยายามที่จะทำหน้าจอออกมาค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร แต่ผมคิดว่าหน้าจอประมาณเนี่ย หกจุดสี่ หกจุดห้า ไม่เกิน หกจุดหก เนี่ยมันจับถือเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกมากนะครับ แล้วก็ส่วนสเปค หน้าตารูป render ที่หลุดออกมาเนี่ยก็อย่างคลิปที่แล้วนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้เลย หน้าตาจะออกเป็นคล้ายๆจะเป็น flat screen นิดนึง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมารอดูเจ้าตัวจริงอีกทีนึงนะครับว่ามันจะ curve น้อยลงมามากแค่ไหน คือส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบ flat แต่ว่าในเรื่องของการผลิตจริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าทำเป็น curve screen เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะต้นทุนค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันว่าเจ้าตัว ขอบจอของมันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง bezel เนี่ยจะเยอะหรือว่าจะน้อยมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องคุยกันเนี่ยก็คือในเรื่องของกล้อง ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังเนี่ยมาให้ถึง สี่ ตัวด้วยกัน เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวเซ็นเซอร์ สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ตัวนี้เนี่ยนึกว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า นะครับ ซึ่ง เป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ในตัวท็อปนะครับของเจ้าตัว OnePlus เหมือนกัน แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น ตามมาด้วย เซนเซอร์ สิบหก ล้านเมกะพิกเซล Ultra Wide นะครับ ส่วนเจ้าตัวเลนส์ macro เนี่ยก็เป็น macro ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเป็น สอง ล้านเมกะพิกเซล เป็น Portrait Lens นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าเขาจะใช้เซนเซอร์หรือว่าใช้กล้องที่เทพกว่าเจ้าตัว OnePlus แปด Pro ไม่ได้ เพราะว่าปีนี้เนี่ย OnePlus OnePlus แปด Pro เนี่ยเป็นเรือธงนะครับ เจ้าตัว OnePlus แปดที เนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับระหว่าง OnePlus แปด แล้วก็ OnePlus แปด Pro นะครับตรงนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ แล้วส่วนในเรื่องของราคาที่เราจะต้องคุยนิดหนึ่งเนี่ย ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยราคาอยู่ตรงกลางนะครับ มีการคาดการณ์เรื่องราคาออกมา ว่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ตีเป็น แปดร้อย นะครับ คูณประมาณ สามสิบ เข้าไปก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ไม่เกินประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าพอมันมาไทยหรือว่าเครื่องหิ้วที่จะมาไทยเนี่ยเราก็ต้องดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ พอมีผมมีข้อมูลอะไรเนี่ยเกี่ยวกับ OnePlus เนี่ยจะรีบมาอัปเดตทุกคนเลย ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว OnePlus แปดที เนี่ยน่าสนใจไหมนะครับ เพราะว่าสเปคนี่อยู่ตรงกลาง แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยถือว่าเทพเลยไม่ขี้เหร่เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสเปคของกล้อง Ultra Wide ตรงนี้เนี่ยชอบกันไหม หรือว่าอยากให้ได้ สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซล Ultra Wide อีกนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ วันนี้สรรเสริญสรรเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.